สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหา แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ช่วงแรกนะครับเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยเกมวันอาทิตย์เนี่ยสนุกมากนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชอบคือ speed ฟุตบอลเนี่ยคือไวแล้วก็เล่นบอลกันเนี่ยโอ้โหเข้าถึงตัวกันไวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมเกาะติด2คู่แล้วกันไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเกมที่เชียงรายนะครับที่ปีนี้ฟอร์มดีเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ฟอร์มยังคงแข็งแกร่ง สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจของเกมนี้เนี่ยที่สนามเชียงรายเนี่ยแฟนบอลกลับมาเต็มอีกหนึ่งครั้งนะครับช่วงหลังเชียงราย กระแส drop ใช่ไหมแต่ปีนี้เนี่ยพอฟอร์มดีปุ๊บแฟนบอลก็กลับเข้ามาชมมาเชียร์กันเยอะมากๆเลยนะครับ โอ้โหบรรยากาศที่เชียงรายสเตเดียมคือคึกคักจริงๆซึ่งตอนนี้เชียงรายก็เล่นดีๆนะครับ แต่บุรีรัมย์ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าพวกเขาก็คือบุรีรัมย์นะครับแข็งแกร่งมากๆเลยเกมเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่เสมอกัน1-1นะเชียงรายเนี่ย โดนก่อน บุรีรัมย์เนี่ยได้ประตูขึ้นนำคือไวมากจริงๆนาทีที่20นะครับ ก็เป็นโรเบิร์ตซูที่หม่งเข้าไป แต่หลังจากนั้นเชียงรายเนี่ยก็มีโอกาสได้จบสกอร์แล้วก็ตีเสมอ1-1ลูกนี้สวยมากนะครับคาร์ลอสอิลลี่ จบครึ่งแรกใน1-1แต่ครึ่งหลังเนี่ยเล่นไปถึงนาที55นะครับ บุรีรัมย์ได้ประตูนำ2-1จากแซนดี้วอลนี่ ไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะนะครับมาถึงก็เป็นกำลังสำคัญและยิงประตูได้เลยช่วงท้ายเชียงรายพยายามบุกแต่เกมรับของบุรีรัมย์เนี่ยทำกันได้ดีนะครับโดยเฉพาะประตูอย่างนิวเอเทริตนี่ยืนอยู่ในแผงแนวรับแล้วก็อุ่นใจจบเกมนะครับบุรีรัมย์บุกมาชนะเชียงราย2-1เก็บ3คะแนนเท่ากับว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นทีมเดียวนะครับในฟุตบอลไทยลีกปีนี้ที่ชนะรวดทั้ง3นัดเก็บได้9แต้มเต็มโปรแกรมของบุรีรัมย์ในช่วงต้นเนี่ยไม่ง่ายนะเพราะเล่นในบ้านเพียงแค่เกมเดียวคือเกมที่เจอกับอุทัยก็ถล่มไปยับส่วนเกมเยือน2นัดไปเยือนลำพูนกับเยือนเชียงรายเนี่ย ก็ต้องยอมแล้วว่าคู่ต่อสู้สู้ได้ดีมากแต่บุรีรัมย์อย่างที่ผมพูดไปว่าเขามีมาตรฐานที่สูงนะครับเอาตัวรอดได้เสมอและสุดท้ายก็เอาชนะได้สำเร็จนำเป็นจ่าฝูงยาวๆเลยนะครับแข็งแกร่งจริงๆและบุรีรัมย์ก็ยังคงเป็นทีมเต็งแชมป์ฟุตบอลไทยลีกในสายตาผมเหมือนเดิมยิ่งเล่นยิ่งแกร่งยิ่งเล่นยิ่ง ก็อย่างที่บอกว่ามาตรฐานเขาสูงกว่าทีมอื่นจริงๆมาตรฐานเขาดีอันนี้ยอมรับ เนี่ยขนาดฟอร์มอาจจะยังไม่เสถียร 100% นะตัวผู้เล่นต่างชาติมีเปลี่ยนนักเตะหลายๆคนยังไม่สมบูรณ์แต่เนี่ยแหละครับที่บุรีรัมย์เหนือกว่าทีมอื่นคือ9แต้มเต็มส่วนเชียงรายยูไนเต็ดส่วนตัวผมปีนี้ ทัพกว่างซงมหาภัยฟอร์มดีนะทำผลงานได้ดีจริงๆแต่แค่ว่า เกมนัดเจอบุรีรัมย์เนี่ย มันยังไม่ดีพอที่จะคว้า3คะแนนเท่านั้นเองแต่ถือว่าเชียงรายปีนี้เอ้ยคาร์ลอส อิลลี่ อิสกิ เอเนโมโตะ ปิยพลผานิชกุลสนุกรานถิ่นจอมโอเคเชียงรายผมว่าปีนี้ดูบอลสนุกกว่าหลายๆปีนะครับอันนี้เป็นคู่นี้ออสมาลอสบอกว่า โคตรมีความสุขที่เห็นแฟนบอลไทยลีกเต็มสนาม และที่สำคัญบุรีรัมย์ก็เก็บ9แต้มเต็มนำเป็นจ่าฝูงนัดต่อไปบุรีรัมย์กลับไปเล่นในบ้านเปิดบ้านรับการมาเยือนของประจวบโอ้โห ผมว่าบุรีรัมย์ ยังคงแข็งแกร่งมีโอกาสคว้า3คะแนนอย่างต่อเนื่องนะครับจากนั้นไปดูอีกหนึ่งคู่ที่สนุกนะครับโอ้คู่นี้เล่นกันไวผมนั่งดูอยู่ที่ญี่ปุ่นโอ้โหเล่นแบบไม่มีเวลาให้หายใจเหมือนกันนะครับเข้าถึงกันไวมากเมืองทองเจอกับพลังการ เมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยพวกเขานะครับผลงานโอเคเลย2นัดเก็บได้4แต้มส่วนพลังการ2นัดเก็บได้2แต้มคือยังไม่แพ้ใครเลยมาเจอกันซึ่งเมืองทองเกมนี้เนี่ยก็จัดเต็มนะครับแนวรุกเนี่ยเมลวินโรบักบุรเชษฐ์คณะคำยก ส่วนพลังการเนี่ยแอนดรอสทาวเซนลงเป็นตัวจริงและสวมปลอกแขนกัปตันทีม เกมนี้โค้ชอ้นวางแผนวางแท็กติกมาได้ดีมากครับคุณผู้ชมโอ้โหแท็กติก คือปิดเกมรุกของพลังการได้อยู่หมัดผมชอบแนวรับ back four ของเมืองทองในยุคพี่อ้นมากเนลสันออจิซอนคอฟอาร์มินเกรมเคมเตอร์แล้วก็ทิสตองโด คือเล่นดีมากเกมรับพอเกมรับดีทุกอย่างมันก็ smooth ครึ่งแรกเมืองทองเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับมีโอกาสจบสกอร์อยู่หลายต่อหลายครั้งแต่น่าเสียดายที่มันไม่เป็นประตูลูกหม่งของเมลวินน่าได้สุดๆคือเกมเมืองทองดีกว่าพลังการเนี่ยตัวต่างชาติดีนะแต่ตัวไทยเนี่ยต้องปรับและทีมเวิร์กก็ยังไม่ค่อยดีเล่นไปเล่นมาเนี่ยครึ่งหลังนะครับเมืองทองค่อยๆบดค่อยๆขยี้และสุดท้ายพลังการก็มาพลาดไปเสียสมาธิจากลูกทุ่มแล้วก็เปิดเข้ามาเป็นเมลวินโอ้โหเมลวินเนี่ยปีนี้เล่นดีนะหม่งเข้าไปอย่างเฉียบคมลูกกลางอากาศเนี่ยไว้ใจได้ทำให้เมืองทองเนี่ยนำ1-0หลังจากนั้นพยายามบุกแต่ก็ได้แค่หวาดเสียวว่าโอกาสจ่อๆแทบไม่มีแล้วเกมรับเมืองทองช่วยกันดีจริงๆ สุดท้ายนะครับเมืองทองก็มาได้ประตู 2-0 ลูกนี้สวย ตัวใหม่แล้วก็มีกรวิทยสายิงเข้าไปเฉียบคมมากจบเกม 2-0 เมืองทองขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงนะคุณผู้ชมผ่านการเล่นไป3นัดเนี่ยเก็บได้7คะแนนเมืองทองถือว่าเป็นปีที่ออกสตาร์ทได้ดีและอย่างที่ผมบอกว่าโค้ชอ้นน่ะจะทำให้เมืองทองเนี่ยมีความเสถียรมากขึ้นซึ่งเรื่องนี้ก็คือเรื่องจริงนะเมืองทองเสถียรขึ้นคือเกมรับมันดูไว้ใจได้ ปรับเรื่องของเกมรุกที่ใช้โอกาสเปลืองแต่เกมรับคือดูดีเลยแล้วบอลมันเสถียรบอลมันเน้นผลการแข่งขันได้โค้ชอ้นมาแป๊บเดียว7คะแนนรองจ่าฝูงนี่คือตำแหน่งที่เมืองทองเนี่ย ไม่ได้ ไปมานาน ส่วนใหญ่เมืองทองเปิดฤดูกาลเนี่ยไม่ค่อยดีแต่มาดีช่วงท้ายแต่เนี่ยเปิดฤดูกาลดีแล้วเก็บ3คะแนนรองจ่าฝูงบรรยากาศกองเชียร์ 6,000 7,000 คนเป็นบรรยากาศที่ดีจริงๆสำหรับทัพกิเลนผยองในช่วงเวลานี้นะครับแฟนบอลมีความสุขนักเตะใหม่ก็ปรับตัวได้ไวตุลานคนใหม่ลงมาก็เกือบยิงได้นะ ผมว่าทุกอย่างกำลังราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับก็ยินดีกับ3คะแนนของแฟนบอลเมืองทองด้วยถือว่าเปิดตัวในไทยลีกปีนี้สวยแล้วก็ลุ้นกันได้ยาวๆเลยสำหรับทัพกิเลนผยองนะครับส่วนพลังการเนี่ยผมว่าตัวต่างชาติโอเคแต่ตัวไทยไม่ค่อยที่จะ ต้องยอมรับว่าต้องใช้เวลาปรับ ส่วนตัวต่างชาติอะผมว่าทาวเส้นมาล่าโอเคแต่ อีกหนึ่งคนกามาล่า โหต้องปรับอีกเยอะ พลังการเนี่ยมันพิสูจน์อย่างให้เห็นอย่างหนึ่งว่าเสริมทัพมาเยอะแต่ถ้าระบบและวิธีการยังไม่มาเนี่ย มันต้องใช้เวลาผมว่าหลังจบฟุตบอลคิงคัพอะพลังการจะน่าสนใจมากขึ้นในมุมมองของผมนะครับอ่ะเพื่อนๆดูเกม2นัดนี้เป็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยบุรีรัมย์จ่าฝูงเมืองทองรองจ่าฝูงแล้วก็แบงคอกกับราชบุรีก็ตามมานะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ